สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็จะมีเกมมาแนะนำก็คือเป็นแนวแข่งรถนะคะ OFFLINE Open World นะ ที่เพื่อนๆทุกคนต้องมีติดไว้ในมือถือปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ใครเป็นคนที่ชอบสายความเร็วนะคะ หรือว่าสาย racing ก็ไม่ควรพลาดนะ ในวันนี้แต่ละเกมน่าเล่นมากๆค่ะ เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ มาเริ่มกันด้วยที่ตัวเกมแรกนะคะกับเกม Stock Car Racing เป็นเกมแข่งรถฟรีบนมือถือนะคะ ที่มีทั้งแบบผู้เล่นคนเดียวแล้วก็แบบผู้เล่นหลายคน ก็จะมาพร้อมด้วยโหมดการแข่งขันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบสะสมแต้ม การแข่งขันแบบทนทาน และการแข่งขันแบบจับเวลานะคะ แน่นอนว่ารถยนต์ในตัวเกมนี้นะคะ จะมีให้เราได้เลือกรถถึง สิบแปด คันที่แตกต่างกัน ก็จะมีตั้งแต่ยุคทอง super truck ไปจนถึงรถสต็อกยุคใหม่ แล้วหากเราเล่นชนะผู้เล่นคนอื่นได้นะคะ ก็จะได้รับเงินมานะ ซึ่งนำไปปรับแต่งรถสต็อกของเราเองได้ ออกแบบรถสต็อกของเราด้วยสี หรือว่าสติกเกอร์ฝากระโปรงหน้า แล้วก็หมายเลขการแข่งขันได้เลยนะคะ กราฟิกก็ทำออกมาได้สวยงาม และเป็นโลกแบบ Open World ด้วย ดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ Rally Fury เกมนี้เป็นเกมรถสุดมันบนมือถือก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ยังได้รับความนิยมค่อนข้างมากสำหรับเกมแนวแข่งรถ โดยเกมนี้เราจะได้แข่งรถบนสนามแข่งที่มีความหลากหลาย และก็หลายสถานที่ เดี๋ยวบอกเลยว่าเกมนี้นะคะ เป็นเกมแข่งรถที่มีภาพกราฟิกสวยมากเลยทีเดียว และก็ยังมีฟังก์ชันการเล่นแบบต่างๆ ที่มีความสมจริงมาก มาทางด้านโหมดเกมกันบ้างนะคะ ก็จะมีให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นคนเดียว หรือว่าจะเล่นแบบหลายคน แต่การเล่นหลายคนเราก็ต้องปลดล็อกก่อนถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะ ซึ่งการเล่นคนเดียวนั้นนะคะ เราต้องเล่นผ่านด่านเพื่อที่จะได้ดาวมาตามที่ตัวเกมกำหนด ก่อนที่จะสามารถปลดล็อกได้ และการที่เรามีดาวเยอะนั้น ก็จะปลดล็อกดาวใหม่ๆ แล้วก็สนามแข่งใหม่ๆมากมาย บอกเลยว่าไม่ว่าจะสายไหนนะคะ ก็ห้ามพลาดตัวเกมนี้เล่นมันมากๆค่ะ Rally Horizon เป็นเกมมือถือแนว racing นะคะ อีกหนึ่งตัวเกมที่ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะ ที่เราก็จะได้สนุกไปกับการแข่งรถบนสนามแข่งทั่วโลก ซึ่งในรถเกมนี้นะคะจะถูกแต่งสีแต่งลายมาเรียบร้อย ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถแต่งเองได้ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมี part เสริมให้เราได้แต่งเพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่ในส่วนของการแต่งสมรรถภาพรถนั้นก็ทำได้ ก็จะมาในแบบง่ายๆ ถ้าอยากเพิ่มค่าไหนก็กดเพิ่มกันได้เลยนะส่วนการเล่นนั้นนะคะ เราก็ต้องแข่งตามสนามต่างๆ เมื่อเล่นจบก็ปลดล็อกด่านต่อไป ซึ่งแต่ละด่านจะมีแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันไป ถ้าชอบเกมแนว Racing นะคะ ที่ต้องการใช้แค่ฝีมือการขับรถเพียงอย่างเดียว ตัวเกมนี้อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ Drift Max Pro เป็นเกมแนวแข่งรถจากผู้สร้างในตำนานเลยนะคะ ก็ในตัวเกมจะมีโหมดนักแข่งอาชีพ พร้อมกับฤดูกาลแข่งขันสุดวิเศษ รวมถึงความท้าทายหลากหลายให้เราได้เลือกเล่น ทางด้านโหมดเกมนะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประลองความเร็วประจำวัน การแข่งขันแบบ Drift Classic การแข่งขันแบบทรงตัว การแข่งขัน Drift สมบูรณ์แบบ แล้วก็การแข่งขันแบบอิสระ บอกเลยว่าในตัวเกมนี้ก็ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นด้วยนะคะ แถมกราฟิกก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ Racing Xperience เป็นเกมที่ขับรถที่สมจริงที่สุดในมือถือก็ว่าได้นะคะ ที่แอดมินหามานะ ก็มาพูดกันถึงเรื่องกราฟิกก่อนนะคะ บอกเลยว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทรงรถนะคะ หรือว่าการควบคุมต่างๆ ความเงาความแสงนะคะ โหบอกเลยว่าทุกคนต้องไปลองกันเองจะรู้ว่าภาพสวยขนาดไหน นอกจากนี้เรื่องโหมดการเล่นก็มีให้เลือกเล่นหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งบนถนนนะคะ การแข่งความเร็วในสนามแข่ง การดริฟต์ การแข่งรถแบบ drag นะคะ การผจญภัยแบบออฟโรด หรือเพียงแค่ขับรถไปในโลกเปิดกว้างใหญ่พร้อมกับเพื่อนๆก็ได้เช่นกันค่ะ มาสู่ของด้านรถยนต์กันบ้างนะคะ บอกเลยว่ามีทุกสไตล์กันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์และก็ไฮเปอร์คาร์ รถยนต์ฟอร์มูล่าวัน แล้วก็โกคาร์ท รถ muscle คลาสสิกนะคะ รถ เจ ดี เอ็ม เอส ยู วี แล้วก็ออฟโรด แล้วก็อีกมากมายเลยนะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆต้องไปลองกันเอง ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ Race Max Pro พร้อมที่จะขึ้นสู่บัลลังก์แห่งโลกการแข่งขันรถหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับตัวเกมนี้กันเลย ซึ่งภายในเกมนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ครองถนนด้วยการแข่งรถแบบ สาม ประเภทที่น่าตื่นเต้น ได้แก่ Street Racing Drift Racing และก็ Drag Racing นะคะ นอกจากนี้เรายังจะได้ขับรถแข่งแท้จากผู้ผลิตชั้นนำ เช่น เอ ซี Cars Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Chevrolet Nissan และก็อื่นอีกเพียบค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ สามารถเลือกรุ่นรถนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ขับขี่ของเพื่อนๆ ปรับแต่งได้ตามใจชอบ แล้วก็เลือกรถที่ชื่นชอบนะคะ ลงไปแข่งในสนามให้ชนะให้ได้นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ Real Racing สาม ตัวเกมนี้ก็เป็นเกม simulator จำลองสถานการณ์แข่งรถนะคะ ที่จะมาพร้อมด้วยภาพแบบ สาม มิติ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ากราฟิก และระบบเสียงในตัวเกมนี้สมจริงมากๆ สมจริงจนรู้สึกว่าจะหยุดความเร็วและจะชนอะไรไม่ได้เลยนะคะ มีแต่จะต้องขับไปข้างหน้าเพื่อแซงคู่ต่อสู้ให้ได้ เกมนี้ทำให้แอดมินรู้สึกว่ามาสมจริงแล้วก็ relate กับชีวิตจริงมากๆนะคะ เพราะโลกก็เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทุกคนอยากเป็นที่หนึ่งทั้งนั้น ส่วนตัวก็รู้สึกประทับใจกับกราฟิกมากๆนะคะ เสียงและการออกแบบทำออกมาได้ดีมากๆ ใครอยากจะแข่งขันทั้งความเร็วหรือว่าใครอยากจะไปชมบรรยากาศกราฟิกในตัวเกม ก็ต้องตัวเกมนี้เลยนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ มากับอีกหนึ่งตัวเกมในตำนานอย่าง Asphalt นะคะ ภาคที่ แปด ถึงแม้ว่าตัวซีรีส์นี้นะคะจะออกมานานมากๆแล้ว แต่ณปัจจุบันก็ยังคงได้รับความนิยม เป็นเกมที่ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับเกมแข่งรถอื่นๆนะคะ โดยผู้เล่นนะคะจะสามารถควบคุมรถออกมาได้ทั้งหมด สี่ แบบ แต่ก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆ ได้แก่ แบบที่ต้องจับมือถือเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ หรือว่าทัชสกรีน และแน่นอนว่าสามารถปรับแต่งได้นะคะว่าจะชอบประมาณไหน ก็แล้วแต่ความถนัดของคนเล่น ก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าให้อารมณ์ไม่เหมือนเกมอื่น เพราะกราฟิกหรือว่ารูปแบบการเล่นนะคะทำให้ชวนนึกถึงเกมตระกูล Burnout ผสมกับ Need for Speed ภาคเก่าๆมากๆ แล้วก็ยังเป็นเกมแข่งรถในสไตล์ arcade นะคะ ที่จะเน้นขับเอามันไม่ได้สนใจความสมจริงอะไรนะ ถ้าสนใจนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดไปติดไว้ในมือถือ บอกเลยว่าเล่นกันยาวๆไปเลยค่ะ
You're in position twelve. Fight through and just get across the line.
Grid Autosport สำหรับตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นเกมแข่งรถที่ได้รับการพัฒนาขึ้นโดย Codemasters นะคะ ที่ภาพกราฟิกทุกคนเห็นตรงหน้านี้นะคะ และที่สวยงามขนาดนี้เพราะว่าเคยเปิดบริการบน พี ซี แล้วก็พวกเกมคอนโซลนะคะ ก่อนที่จะเปิดให้เล่นในมือถือนะ แน่นอนว่าได้รับการปรับปรุงนะคะ ให้เหมาะสำหรับมือถือและก็ความสมจริงมากๆ โดยที่ในเกมเราจะพบกับรถแข่งมากมายมากกว่า หนึ่งร้อย คันรวมไปถึงสนามแข่งขันอีกหลายรูปแบบ จะได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์การแข่งรถในเวทีระดับมืออาชีพ ได้จากหกประสบการณ์การแข่งขันที่แตกต่างกัน ได้แก่ Tuner ขับและก็ปรับแต่งรถได้อย่างไร้ขีดจำกัด Touring ก็ขึ้นเป็นผู้นำด้วยความมุ่งมั่นในเวทีการแข่งขันความเร็วสูง Endurance จะทดสอบความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและก็จิตใจในการแข่งขันในเวลากลางคืน Open Wheel นะคะ ทำความเร็วให้ได้ สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง Street เป็นการแข่งขันในสภาพถนนที่มีแต่ความหนาแน่นภายในเมือง และสุดท้ายนี้ก็คือ Party Mode นะคะ แข่งนะคะเพื่อเป็นรถคันสุดท้ายที่ยืนอยู่ในสนามแข่ง ถ้าอยากจะลองเป็นนักแข่งมืออาชีพ ก็ต้องดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้นะคะ อันดับ สิบ ของเราชื่อว่า Rally One Race to Glory ซึ่งเป็นเกมแข่งรถนะคะที่ควรค่าแก่การเล่นมากๆ เพราะจะมาพร้อมกับ interface ที่เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ระบบฟิสิกส์ที่ปรับปรุงตามความติชมของผู้ใช้ ก็เราจะได้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันด้วยรถยนต์ทรงพลังในสถานที่แปลกใหม่ แข่งขันกับผู้คนจากทั่วโลก แล้วก็ทดสอบความเร็ว ความคล่องตัว แล้วก็ทักษะการ drift แน่นอนนะคะว่าจุดเด่นที่สำคัญของตัวเกมนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถนะคะอย่างเช่นนะคะจะมีรถ วี อาร์ ซี อาร์ เอ็กซ์ Legend แล้วก็รถคลาสสิกมากมายให้เลือกนะ มีรถแรลลี่มากกว่า สี่สิบ คัน สภาพแวดล้อมต่างๆในตัวเกมทำออกมาได้สมจริงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ ฝนตก หิมะตก และก็แดดจัด สถานที่แข่งขันมากกว่า สิบหก แห่ง และที่สำคัญกว่านั้นตัวเกมไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นด้วยนะคะ สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลากันเลย ถ้าสนใจนั้นดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ หวังว่าสาย racing จะชื่นชอบกันนะคะ แต่ละเกมก็ภาพกราฟิกสวยงามมากๆ ในวันนี้ก็จัดกันให้แล้ว หวังว่าทุกคนจะได้เกมติดไม้ติดมือกลับไปเล่นกันนะ ถ้าชื่นชอบช่องของเราอยากจะ support ช่องของเรานะคะ ก็สามารถทำได้ดังนี้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สามารถ support แอดมินโดยตรงได้ หรือว่าให้ค่าขนมกันได้นะคะ กับปุ่ม Super Thanks นั่นเองค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Move on, you're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.